อัลฟาคุยกับพี่ช้างครับ ครับ พัฒนาการเด็ก ตอนนี้อัลฟาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้หนูอายุ หนึ่งเดือน สิบเก้าวันแล้วครับ
แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้
หูร้องไห้แล้วก็มีขี้ตาแล้วครับ
โอ้เห็นแล้วตื่นมาเห็นแล้ว
แต่ตอนนี้ กินนมเสร็จแล้วขอ คุยกับพี่ช้างก่อนนะ หนูเริ่มคุยอ้อแออ้อแอแล้วนะ
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะพี่ช้างเขาตอบอะไรหนูไหม
ตอบหนูว่า เป็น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 
อ๋ออย่างนั้นเหรอ อืมทำไมแก้มหนูเป็นซาลาเปาล่ะ
ใช่ไม่ได้เป็นซาลาเปาซะหน่อยมันเป็นมุมกล้อง
อ๋อเป็นมุมกล้องเหรอ
ใช่ อาชุย
อืม แล้วพี่ช้างสามตัวเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสีใช่ไหม
ใช่ใช่ใส่สีให้ใหม่นะ
เอาตอนนี้หนูดูขาวดำไปก่อนแล้วกันนะ มันมองง่ายไง เดี๋ยวพี่หมุนให้หนูดูหน่อย
เฮ้ยช้างหมุนได้ด้วย
ใช่ช้างหมุนได้เห็นไหม
เฮ้ย ตอนนี้เราเริ่มเจอปัญหา
ปัญหาอะไรเหรอฟ้า
ดูสิถาดที่เราเคยใส่ ที่เราถาดใส่อาหารกินอะ มันเริ่มคับอะ
อ้าว เขาเขาบอกว่าใช้ได้ถึงขวบครึ่งนะ
แต่ตอนนี้ เราเดือนครึ่งอะรู้สึกว่ามันเริ่มเต็มอะ
เออว่ะรู้สึกอยู่เหมือนกันนะ เออ เออ ปะปีจะเช็ดขี้ตาให้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง เช้าเช้าธรรมชาติ
โอเคโอเค อันนี้หนูคุยกับใคร
พี่ช้างตัวที่สอง
อ๋อพี่ช้างตัวที่สองเหรอ เขาคุยอะไรกับหนูไหมอะ
ไม่ได้คุยอะไรอ่ะ
อืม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 อะไรนะ หนูพูดว่าอะไรนะ อันฟ้าหนูดูกล้องปะเนี่ย
หาหนูดูช้า
อ๋อโอเคโอเค เป็นไงมีความสุขไหม
ห้ามซื้อ
อ่ะ มีอะไรจะบอกพี่พี่ป้าไหม
ยังยังยัง เอาแค่นี้นะ
เออ จะคุยกับช้างต่อใช่ไหม
ใช่ใช่ อืมนะ เอาแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
สวัสดี อ้าวหาวใช่แล้ว อืมอืมอืม แค่นี้นะ
สวัสดีครับ